เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
มาแล้ว ชื่อเอย่านะ สวัสดีครับพี่เอย่า ใครพี่เอย่าไม่เล่นเหรอ เล่นไม่เป็นเหรอ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เล่นด้วยได้นะ ข้างบนนั้นมีคนอ่ะ โอ้โห ไม่แตก
พี่นาเมตันไตพูดเฮ้ยวัยรุ่นทำไร
ไม่ไหมพี่
พี่เออย่างไงพูดเล่นมาเป็น
เล่นไม่เป็นเหรอ ยิงไม่โดนไปยิง โอ้ย คันจังหวะวันนี้ อะไรกัดไม่รู้อะทุกคน คันหมดทั้งตัวเลย
พี่เออย่างไงพูดรอ live กลางคืนดีกว่า
ได้เลย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
พี่เออย่างไงพูดตอนเที่ยงคืนน่ะ
โอเค โอเค คนเดิมอีกแล้วนี่หว่า คนเดิมเลยพี่โอกุรุ สวย วี เอส ว่ะ อยากเล่น วี เอส มานานละ
พี่เออย่างไงพูดสู้ๆนะสองคน
โอเค
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ไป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  เมื่อกี้ผมตายตรงไหนวะ เจอละ ไหนวะ ซ้าย ขวา ไหนวะ
พี่เออย่างไงพูดทีสบราเธอร์นัทแปลว่าอะไรคะ
ไหนอะ นี่ไง เอ้ย อะไรอะ เมาส์เป็นอะไรอะ เฮ้ย ป้าไปเรียกเมาส์
ล่าหัวแล้ว
ไหนวะ
ขอของหน่อย
ไม่เห็นตัวมันเลยอะ
พื้นที่ปลอดภัยไม่พบศัตรู
นั่นไง เจอแล้ว ขับรถเร็วมาก
พี่เออย่างไงพูดแปลว่าแกล้งพี่นัท
แกล้งไม่นัด ร้อยหลัง มีข้างหลังตัวหนึ่ง ไหนวะ ไหนวะ โหโคตรถึกโห
พี่นาเมตันไตพูดพี่นัท
โอ้โหโคตรถึกโอ้โหถึกจัด อืมโคตรถึกเลยวุ้ยมีอีกเหรอ ถึกจัดไอตัวข้างหน้าไปไหนแล้ว เอาหายไปเลยตัวข้างหน้านั้น
ภารกิจล่าหัวแล้ว
เฮ้ยข้างหลังมีอีก ใครอะ เฮ้ยเฮ้ย
ขอของหน่อย
เฮ้ยกระสุนหมด
Kill.
โอ้โหโคตรถึกทุกคน
พี่เออย่างไงพูดขึ้น live ด้วยไม่ได้
ขึ้นเลยด้วยไม่ได้ เล่นเกมขึ้นได้ไม่ได้ ไอตัวข้างหน้าตายยังอ่ะ ตายยังวะตัวข้างหน้า ได้แค่สามตัวเองอ่ะทุกคนดูดิ
พี่เออย่างไงพูดหมายถึงกลางคืนอะว่าเคินได้อะป่าเวล
ขึ้นได้ก็คือขึ้นได้ พี่แตงเล่นไหมเนี่ยพี่แตง เล่นไหมเนี่ยพี่แตง เล่นบอ ไอคนโดดเรียนเล่นไหมไอคนไม่เรียนหนังสือเล่นเป้าไอคนต่อยหน้าครูเล่นเป้า วันนี้มีคนต่อยหน้าครูแล้วก็กลับตอนเที่ยงทุกคน นิสัยไม่ดีเลยทุกคนเขาไปต่อยครูได้ยังไงอ่ะทุกคน
พี่เออย่างไงพูดฮะ พี่นาเมตันไตพูดแม่พี่สิ
เขาไปต่อยครูแล้วเขาก็กลับเที่ยงเลยอ่ะทุกคนดูดิ ไม่รู้ใครนะทุกคนเราจะไม่บอกชื่อนะ เราจะไม่บอกชื่อดีกว่าเดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาจะมาใส่เดี๋ยวเขาจะมาต่อยเรานะทุกคน เราจะดินทาแบบไม่บอกชื่อนะทุกคน
พี่นาเมตันไตพูดต่อยไรอีก
ไม่มีอะไรไม่ได้ว่าอะไร ใครไปว่าอะไรอ่ะต่อยก็ต่อยไปสิ
พี่เออย่างไงพูดหะ
ฮะก็คือวันนี้พี่วันนี้มีมีคนไปต่อยครูแล้วก็กลับตอนเที่ยง
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
พี่นาเมตันไตพูดหรอ
ใช่เขาต่อยครูมาแล้วเขาอารมณ์ไม่ดีไงต่อยครูเสร็จเขาอารมณ์ไม่ดีเขากลับบ้านเลยอ่ะอันนี้เรื่องจริงนะทุกคนเรื่องจริงนะไม่ได้โกหกเลย
พี่เออย่างไงพูดจริงอะ
จริง
พี่นาเมตันไตพูดไม่ได้อยู่ด้วยกันทำเป็นพูดนู่นนี่
ครูมาบอกครูเขามาบอกผมไงครูเขามาบอกผมว่า
พี่เออย่างไงพูดแหมแหม
ครูเขามาบอกผมว่าว่าให้ให้ไปบอกย่าเขาแต่ผมไม่กล้าบอกย่าเขาไง
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
เขาโหดมากทุกคนเขาต่อยครูเลย
พี่นาเมตันไตพูดรู้จักครูหรอ
รู้จักเป็นเพื่อนกัน
พี่เออย่างไงพูดโอ้ my god
โอ้ my god
ไม่พบ เป้าหมายในระยะ
เฮ้ยพี่กูกูรู้โดนใครอ่ะ
พี่นาเมตันไตพูดพี่เป็นญาติหรอเป็นพี่เป็นน้องกูหรอ
เฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะมันไม่อยู่ใกล้ๆนะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะเอ๊ะมันอยู่ไหนวะเจอแล้ว
พี่เออย่างไงพูดนี่มันเจ๋งมากหยอกหยอก
ของอยู่นี่ ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
พี่นาเมตันไตพูดทำเป็นพูดโดยไม่มีหลักฐาน
มีแต่มันยังไม่มีมีหลักฐานมีคลิปวิดีโอด้วยเขาครูถ่ายมาให้ดูว่าต่อยครูสลบไปเลย
พี่นาเมตันไตพูดส่งมาดิ
Dominating.
เฮ้ยยังมีอีกเหรอยังไม่หมดเหรอนึกว่าตัวนี้หมดแล้ว
พี่เออย่างไงพูดคนท้องทานได้ไหมคะ
ทานได้ครับ
พี่นาเมตันไตพูดกล้าเปล่าส่งมาพี่นาเมตันไตพูดผมมีเพื่อน
อ๋ออยู่บนชั้นสอง ชั้นสองชั้นสองพี่โอกุรุ
พี่เออย่างไงพูดคนท้องทานได้ไหมคะ
ทานได้ครับท้องกินแล้วขี้ดีนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
บนหัวครับบนหัวชั้นสองครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
พี่เออย่างไงพูดกี่บาทคะ
สองร้อยครับ
พี่นาเมตันไตพูดค่ะ
สามร้อยครับ อ๋อเจอแล้วมีมันนี้แล้ว มันไปไหนวะ
พี่เออย่างไงพูดซื้อและค่ะห้าสิบห้า
อุ้ยมันคนละตี้กัน หลายตี้เลยชุบหน่อยครับพี่อะไรสายฟ้า เบอร์ไหนอะเบอร์หนึ่งอะชุบผมหน่อย ไม่ทันแล้วเบอร์หนึ่งเลย พี่กูรู้มีเหรียญไหมชุบหน่อยชุบหน่อยเดี๋ยวตรงนี้ตัวเดียวแล้วพี่กูรู้
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ตรงผมมาพี่กูรู้ตัวเดียวเลย ตัวเดิมอะตัวตัวนี้ผมยิงลบยิงตายไปแล้วมันเกิดใหม่
พี่เออย่างไงพูดจ้า
เล่นไหมเนี่ยพี่โอกุรุพี่เออพี่พี่แตงเล่นไหมเนี่ย
ภารกิจล่าหัวแล้ว
เข้าเกมรอเลยจะจบแล้วเหลือสองตัว เหลือสองตัวพี่แตงเข้าเกมรอเลย เล่นไหมครับมีใครเล่นไหมครับว่างว่างอีกหนึ่งคนนะ ไหนวะผมตายตรงไหนวะ
พี่เออย่างไงพูดพูดผิดพูดถูกห้าร้อยห้าสิบห้า
ของอยู่นี่
พูดผิดพูดถูกนะ เฮ้ยวีได้ถ่ายไปไหนวะ
พี่เออย่างไงพูดไปทำงานและ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
โอเคพี่อย่างไง
พื้นที่ปลอดภัยไม่พบศัตรู
พี่นาเมตันไตพูดเล่นก็ได้ถ้ามีไรจะคุยด้วย
ไปตรงนั้น
เร็วๆเข้าเกมเลยเหลือตัวเดียวแล้ว ไหนมันอยู่ไหนวะ ทำไมพี่โอคุรุตายอ่ะ มันอยู่ใส่วะ
พี่นาเมตันไตพูดไม่เข้าจนกว่าจะจบ
อยู่ใส่ละสู เจอแล้วเจอแล้วหลังไอวอ หลังไอวอหลังไอวอใช่ปะ หลังไอวอปะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ๋อหลังรถเหรอหลังรถเหรอเห็นแล้วเห็นเห็นเท้ามันอยู่ <laughs> ยิงเท้ายิงเท้า นี่เห็นเท้าเฮ้ย ขอพันยาแป๊บ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มาเร็วๆอย่าช้า เข้ามา